แต่ว่าวันนี้เราจะไปเอ่อแช่ออนเซ็น ในเมืองไทยนะครับ อ่าก็เป็นครั้งแรก เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราอยู่เวสต์วิวแล้ว โอเคกำลัง ไปเจอคุณซันนะครับ วันนี้จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ไปออนเซ็นครับ
โอ้โห ลุยครับ
คุณนะต้องเป็นคนพูดนะคิว คุณพูดเก่งอะ
อ่าวันนั้นมาที่นี่
มาซาวน่า
อ่าฮะ
ปวดอึ
ปวดเออปวดตอนเช้านะ
ไม่ใช่ปวดอึตอนก่อนซาวห้องน้ำข้างล่างหัวหรูเลย
อือฮึ
ที่ฉีดก้นเนี่ยไม่เคยเห็นเลย แปลกๆด้านหน้ากับด้านหลังแม่งรูปไม่ที่บ้านไม่มีอ่ะ
อืม อ่าอ่าอืมอืม
ไม่มี เข้าไปก็อึเสร็จ กดน้ำเอาที่ฉีดพุ่งเข้าหน้า
อ๋อเป็นซุ้มญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่ที่ฉีดที่ฉีดก้นอ่ะ
อ่า
เป็นแบบกดแต่ว่าเราเข้าใจผิดเราคิดว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> เข้าใจ
ไอคิวที่ดูพุ่งเข้าหน้า แล้วคิดดูตูดใครบ้างก็ไม่รู้
มันผ่านน้ำมันฉีดออกมันไม่ได้น้ำดูด
คือเรื่องของเรื่องสมัยเด็กๆอ่ะ เวลาเนี่ยล้างตูดอ่ะ นี่ชอบเอา
อุดเข้าไป
อุดเข้าไปแล้วขยี้
<laughs>
จริง
อ๋อ ก็เลยคิดว่าต้องมีคนทำแบบเรา เออเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าไม่เขินก็ ไม่ต้องปิดใช่ไหมแต่ถ้าเขินก็ปิด
เดี๋ยวคิวดูไม่มีใครเขินนะ
อ่าไม่เป็นไรครับ แต่ผมเขินครับผมขอปิดหน่อยเถอะ อายเขา กลัวสู้ใครไม่ได้
เออหัวเราะให้มันอร่อยอย่างนี้ถูกไหม
<laughs> อ่ะโอเควันนี้ ถึงแล้ว
ไปออนเซ็นกันครับ
โอเค ไปครับ
มาถึงก็ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ
อ๋อ
เอาล็อกไหนก็ได้แล้วก็เอาเลขไปทางหวย
เอาสามสามสี่ก็ได้
ได้ครับ นี่ทางนี้
ตรงนี้นะครับ
ก็จะได้ คนละอัน
หลังจากที่เราใจ เออเออ
แนะนำแนะนำน้ำหน่อย
อย่างนี้เขาเรียกอะไร reduce
น่าจะเป็น
น่าจะใช่ ไม่มีเครื่องเปิดยังอ่ะ
ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ
อืม
มานั่งเล่นได้ นี่ครับ
อืมสวย
เห็นวิว สวยมากครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมานอนเราต้องมาเปลี่ยนชุดก่อน เป็นชุดคุโรบุตะ ชุดอะไรนะ
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดอย่างนั้นชุดอะไรนะ
ยูกาตะ
เออยูกาตะยูกาตะ
เมื่อกี้จะแก้กันนึกไม่ออก เมื่อกี้ผมจะบอกกิโมโนมันก็ไม่ใช่อ่ะ เขาผูกแบบนี้
ใครผูกให้
ให้พี่เขาผูกให้ใหม่
ยากปะ
ไม่ยากไม่ยากแต่เขากลางกลางภาคหน่อยของเรามัน ผูกแบบรวมๆเราลงนะ
โดนดุเลย
เราไม่รู้ไม่ผิด
เขาห้ามทำอะไรนะ
เขาห้ามถ่ายข้างในห้องไง
เออ ใช่ใช่
เราไม่รู้เราคิดว่าแค่ในบ่อใช่ไหม
ในห้องนี่ห้ามเลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันละเมิด พี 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 ซี
P พี ดี พี เอ
เออ พี พี เอ คุณคิวข้างข้างในห้องน้ำเป็นไงเหมือนญี่ปุ่นเลยไหม
เหมือน
อันนั้นรู้ได้ไง
อ้าวผมดู YouTube
แหมนึกว่าเคยไป
เดินรู
ใช่
สรุปออกรูฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไปที่เดิมนะครับเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินครับ ครับผม บรรยากาศภายนอกนะครับอ่าตรงนี้เลย แสงโคตรสวย
ฮะ
แสงสวย
ญี่ปุ่นมากินกะเพรา
นะ
เอากะเพราหมูสับจาน
โดนชวิง นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยครับ เราจะไปถามกันนะครับว่า อี คิว แห่งนนท์
กูปิดช่อง อีคิวแห่งโนนเยี่ยกูปิดช่อง
อี คิว แห่งนนท์รีวิวนะครับว่า บ่อออนเซ็นเป็นไงบ้าง
จริงๆก็ feel ที่คิดไว้ข้างในบอกก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า นึกว่าจะมีแบบ heavy กว่านี้
อ๋อ
ใจนะใจนึกว่าจะมี heavy
เฮฟวี่คือร้อนวันนี้เลยไง
ร้อนกว่านี้ใจเพราะว่าที่ที่เคยไปที่ไทยมีที่หนึ่งที่เคยไปแต่ว่ามันมีสามมันมีทั้งหมดสามบ่อ
อ๋อ ครับผม
แบบ beginner ก็คือโอเคแบบ
อ่า
แต่กลางๆอันนั้นอีกไอ้บ่อสุดท้ายเนี่ย คือแม่งเหมือนแบบ บ่อลวกอะเอาไว้แบบ
อ๋อร้อนจัด
เออมาขยับแล้วแบบแสบเลยอะอันนี้มันขยับได้มันยังอะไรได้
อืมจริง
เออแต่ว่าก็โอเคอะ
โอเคนะ
เออ
ครับผม
แต่อันนั้นมันไม่มีไอ้นี่โครบาสใช่ซึ่งที่นี่มันมีไงอันนั้น
ใช่ อืม
เออโอ้โหแล้วดูผมผม
จะไปตัดผมทรงมันเล็ดนะครับได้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 คู่กัน
เออว่า เฮ้ยตัดผมมาแล้วนะ
มันเล็ดนะมันเล็ดนะ
ไม่เป็นทรงเลย
เฮ้ยทำไมคิวมีสองคนนะ
คืออะไร
เฮ้ย คู่แฝดวะวะ เอาผ้าห่มด้วยดิคิว
นี่เหรอ
ใช่ใช่
หนาวเหรอ
หนาวหนาว เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
หนาวของผมทรงพื้น
ได้เอา ไปต่อ ไปกันต่อ
กำลังเพลินเลย ตรงนี้กำลังแบบ
กำลังง่วงเลยอะ
เออ นอนก็ได้ไม่นอนก็ได้แต่ว่าอย่านึกถึง feel สบายสบาย อันนี้เป็น feel ญี่ปุ่น
แต่ว่ามีศาลเจ้า
ศาลเจ้าจีน
ผสมผสานจมทางบ้านถามว่ามีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังบ้าง
ทางทางบ้านเขาถามว่า
ใช่เขาคอมเมนต์มา บอกว่ามีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังบ้าง
อยากเล่าเมื่อกี้อยากเล่าให้ฟัง
ที่เกี่ยวกับ feel เนี้ย feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี้ย
feel ญี่ปุ่นเรื่องเล่าญี่ปุ่น
ใช่
ไอ อันนี้ก่อน เล่าถึงไอ เข้าไปเมื่อกี้ก่อน
อ่าเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เออก็เมื่อกี้เข้าไป
ครับ
ตอนแรกก็แอบตกใจอยู่นิดนึง
อืม ตกใจเรื่อง
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าแบบทุกคนเคยเห็นว่าที่ญี่ปุ่นที่ออนออนเซ็นที่ญี่ปุ่นอะนะเขาก็จะมีแบบเหมือนเคาน์เตอร์ของตัวเองทุกๆคนอะเขาจะอาบนงอาบน้ำอ่ามันภาพภาพที่ผมโอเคระดับหนึ่ง
ครับ อ๋อ ใช่ๆเหมือนเลย เหมือนเลย
ประมาณนั้นได้ เออแต่ทุกทุกอันนี้ส่วนใหญ่ก็ทงทงระดับ <laughs> แอบแอบช็อกนิดนึง
ใช่
อ่ะสมมติคนที่แบบว่ามือมามันก็จะภาพมันมันพังงาดอยู่แล้วมันพังงาดอยู่แล้ว
ชิลๆ
เออถ้าแบบเล็กๆมันก็ก็ต้องปิดต้องเออมันต้องเขินหน่อยใช่ป่ะมันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายนะ
เขินหน่อย ครับ
อืมใช่แล้วก็มีบ่อสุดท้ายที่มันเป็นเอ่อมันเรียกว่าบ่อ signature นะใช่ไหม
อา
ที่เขาบอกว่าใส่เกลือฝรั่งเศส สุดท้ายที่เราตอนตอนที่เรานั่งอ่ะ
อ๋ออาใช่ ใช่
ใช่ก็ เออแต่บ่อนั้นรู้สึก
ๆ ดี
เออรู้สึกเอ่อมีความเค็มอยู่
ครับ
น่าแต่เขาเห็นบอกใส่ส้มยูสุใส่นู่นนี่น่าจะมันเขาบอกว่ามันเป็นบ่อเอ่อคลายเครียดคลายกล้ามเนื้อด้วยมั้งจากที่ไปดูมาเนาะมันก็จะมีบ่อบ่อน้ำนมบ้างหรือบ่ออะไรอะไอ้ขุ่นๆขาวขุ่นๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ ๆบ่อบ่อบ่อน้ำนม ใช่
มันเป็นนมอะไร
นมอะไรไม่รู้ อาบน้ำแร่ใช้น้ำนมไง เคยได้ยินไหม?
อ่ะรู้แล้วน้ำนมนมนมอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะนมแบบ
พาสเจอร์ไรซ์เปล่า
<chuckles>
<laughs>
อันนี้ถ้าสมมุติว่าคนเขามาเดตกันครั้งแรกนี้ สมควรไหมที่นี่ มันไม่ดีเท่าไร เพราะมันต้องแยกกันนะ
เออมันดีที่มันควรแยก เพราะว่ามันมันควรแยกแต่ว่า
อ๋อ
มันไม่สวีทเฉยๆ
อืมใช่ ไม่ได้สวีต
อันนั้นต้องเป็นแบบส่วนตัวละ
ใช่
อืม ก็ดีบรรยากาศดีเนี่ยบรรยากาศบรรยากาศดี
ใช่ ครับผม มาก็คือครบเลย มีกินข้าว มีอะไร มีสวนให้นั่งเล่นนะครับ
ใช่
อืม
อาจจะไม่มีส่วนเว้าเท่าไหร่นะเป็นคนตัวต่ำเลยหน่อย
สวยมากครับ เขามีให้เลือก ส สามสี
โอเค ไปกันต่อ
ไปแช่ต่อครับ
รอบสอง แล้วพอแล้วกลับบ้านแล้วเปื่อยแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้านแล้วก็ไม่ลืมกินน้ำนะครับ
เอาให้คุ้ม โอเค วันนี้ก็ เอ่อเสร็จสิ้นภารกิจครับกับออนเซ็นครั้งแรกในชีวิต เรามากันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงได้ไหม
บ่ายโมง
ใช่ไหมไม่เกินอ่ะเพราะเราเจอกันเที่ยงไม่เกินนี้
ไม่เกิน
เออเป็นการอาบน้ำที่นานที่สุดในชีวิต โหมันรู้สึก relax นะ มันพักผ่อนมันแบบสบายเนื้อสบายตัวแต่ว่า เออเขาไม่ใช้โทรศัพท์เลยข้างในพอเข้าไปแล้วนะครับ หมายถึงตั้งแต่ที่เออใส่ชุดยูกะตะเนาะเออก็ต้องแบบตัดขาดจากโลกภายนอกนิดนึง แต่พอคุณไปเอ่อเรียกว่าอะไร ไปซาวน่าเสร็จ ไปแช่น้ำเสร็จคุณเปลี่ยนชุดใส่ยูกะตะ แล้วก็เดินออกมาก็สามารถหยิบโทรศัพท์ในล็อกเกอร์ออกมาเล่นได้ปกติโอ้แล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็มีห้องนอนห้องนอนเอาไว้แบบพักผ่อนเอาไว้งีบบางคนเพลียๆเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ ลองมาตามกันได้ ชื่อว่าอะไรครับที่นี่
ยูโนโมริ
ยูโนโมริ
ออน ออนเซนสาทร
ออนเซนสาทร
มีนวดด้วยมีนวดด้วย
อ่ามีนวดด้วยมีมี and and สปานะครับออนเซนก็คือเท่าไหร่นะหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบตอนนี้
กี่นาทีก็ได้ กี่ชั่วโมงก็ได้
ยันนู่นนะห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
ปิดก็คือห้าทุ่มครึ่งคุณจะแช่ให้เปื่อยไปเลยก็ได้ ยุ่ยอ่ะ ผมบอกเลย แล้วก็ขออีกนิดนึง เป็นวันที่เห็นกล้วยเยอะที่สุดในชีวิต <laughs> โอ้หลายประเทศด้วยประเด็นอ่ะ
เออใช่ หลายประเทศ
มีจีนเกาหลี ฝรั่งแต่ก็ฝรั่งเออยุโรป
ยุโรป
โอ้โหในใจ โอ้ยขนาดเขาจะหดนะ แม่งเท่าของเรายาวเลยตอนนั้น <laughs> โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย